สำหรับโครงการ CHEWATHAI PINKLao ก็การเดินทางนี้ค่อนข้างที่จะ perfect เพราะว่าเดินทางสะดวกได้หลายทาง จากจุดที่โครงการตั้งอยู่เนี่ยคือข้ามฝั่งพระราม 8 ไปก็ถึงที่ทำงาน
เห็นทำเลเห็นโครงการเห็นในส่วนของที่ตั้งมองได้ว่า เหมาะสมกับที่จะให้ลูกพี่เนี่ยไปเรียนเลยเพราะว่าอย่างมหาลัยที่ลูกสาวเรียนนะคะถือว่าสะดวกมากเลยอันนี้คือจุดหลักที่เราต้องการมาอยู่โครงการนี้เลย
ถึงจะไม่ได้ติดรถไฟฟ้าแต่ผมว่ามันเป็นการจราจรหรือว่าการ เดินทางเนี่ยค่อนข้างที่คล่องตัวคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นพันธมิตรกับของชีวไทยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราเป็นบริษัท main contractor ในการที่สร้างคอนโดเรามั่นใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุด
พอเข้ามาดูก็จะเห็น Facility ส่วนกลางก็ดูน่าสนใจดี แล้วก็พอดีมีเซลล์ก็พาไปดูห้องตัวอย่างด้วย ไม่ถึงอาทิตย์ก็ตัดสินใจ Home Automation ของที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นระบบที่จะ Centralize มากขึ้น ในส่วนของความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะ safety พอสมควรก็คือในลักษณะที่เราจะมีคีย์การ์ดส่วนตัวของเราเอง เราก็สามารถที่จะ connect เข้าไปในห้องของเราชั้นของเราได้ แล้วก็ไปชั้นที่เป็นส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำหรือจะเป็นทางด้านฟิตเนส มีทั้งซาวน่าแล้วก็ Security ต่างๆสำหรับทั้งผู้อยู่อาศัยด้วย แล้วก็แขกที่เข้ามาหาด้วยนะครับ
ชอบในส่วนของโถงล็อบบี้เขาทำล็อบบี้สวยแล้วก็มีความโปร่งเพราะจะเป็น double volume นะคะดูแบบว่าโครงการมีความโปร่งดูแล้วหรูหราความสะดวกต่างๆก็อย่างห้างสรรพสินค้าก็มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนอะก็เดินทางใกล้นิดเดียวเลยพี่วันนั้นพี่ก็ลองขับไปใช้เวลาไม่ถึง5นาทีแล้วก็โรงพยาบาลศิริราชก็ใกล้มากประมาณ5นาทีเหมือนกัน
ถ้าเกิดเราให้เช่าหรือว่าให้กับคนที่สนใจจะมาลงทุนนี่ผมคิดว่าเป็นโครงการที่เหมาะนะฮะเพราะว่าที่นี่ให้ส่วนกลางค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ารูปแบบผมว่ามันจะออกสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนิดๆเนี่ยนะฮะคือส่วนนี้ถ้าเกิดเรามองแทนที่ว่าเราจะมองออกไปแต่ด้านนอกอาคารใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้เวลาเราเดินเข้ามาหรือว่าคนที่อยู่รอบภายในเนี่ยมันจะมองมาเห็นสวนใหญ่สวนที่มันเป็นส่วนกลางที่ค่อนข้างให้เยอะส่วนแบ่งของการจัดสวนนี่ได้อารมณ์ในความรู้สึกในการพักผ่อนที่แท้จริง
ใครสนใจที่จะหา บ้านพักอาศัยหรือคอนโดที่ location ทำเลและความสะดวกสบายรอบๆโครงการนะครับ ขอแนะนำครับ
โดยรวมนะคะสำหรับโครงการที่มองว่ามีความสะดวกในส่วนของเรื่องทำเลที่ตั้งนะคะในการเดินทางถือว่าสะดวกมากใกล้ทั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยชั้นนำภายในโครงการภายนอกโครงการอะไรอย่างเงี้ยโดยรวมแล้วถือว่าให้ facility มาค่อนข้างสะดวกสบายเลยครบครันเลยนะคะ
ผมคิดว่าที่นี่เนี่ยเป็นโครงการที่ผมชอบที่สุดเลยตั้งแต่ผมซื้อมานะฮะถ้าบอกว่าต่อตารางเมตรเทียบกับเส้นรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าที่นี่คุ้มมากกว่าเยอะก็ฝากคนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือว่าต้องการที่จะที่พักอาศัยโครงการ CHEWATHAI PINKLao เป็นโครงการที่เหมาะที่สุดครับ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ